สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel J_T SuperBike นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่ศูนย์ Honda Big Wing นะครับผม Big Wing ระยอง วันนี้ก็มีจัด ทดสอบรถนะครับ หรือ Test Drive นะครับผม ก็เราก็ต้องพลาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่ามีรถรุ่นอะไรให้เราทดลอง ขับขี่ดูบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ แล้วก็เนี่ยฮะแม่ยังติดใจไม่หายเนี่ย มีวิงเลตนี่ เฮ้ย ถ้าล้มนี่ก็น่าจะต้องเปลี่ยนทั้งแผงเลยนะครับ น่าต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะเนี่ยก็คือมันเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับมันแยกไม่ได้นะเนี่ย สังเกตนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แล้วทำไม อันนี้ต้องมีคนซ้อนแน่ๆนะครับ เป็นโฉมปัจจุบันนะครับผมที่มีขายในบ้านเราซึ่งคนขี่ก็ ยังไม่มีนะในกลุ่มของนิคมธรรมดาที่ไหนยังไม่มีใครขี่ รุ่นนี้นะครับผม ไฟเลี้ยวนี่ถ้าผมได้มันต้องถอนแน่ๆหนึ่งไฟเลี้ยวหนึ่งกระจก แล้วก็เนี่ยฮะ ไอ้ท้ายสั้นๆนี่ต้องเอาออกแล้วก็เปลือยท่อใส่ท่อลั่นโอ้จบเลย มันเป็นรถที่สวยนะครับผมลงตัว สวยลงตัวเลยแหละ หน้าตานี่ต้องถามว่าเดี๋ยวดูมิติรถก่อน มิติรถนี่ค่อนข้างเล็กนะครับ ค่อนข้างเล็กเลยแหละ ถ้ามุมมองจาก ด้วยตาเปล่านะครับผมช่วงถังนี่ค่อนข้างที่จะแคบ นะครับผมช่วงถังนี่ค่อนข้างแคบเมื่อเทียบกับ ZX6 นะ แล้วก็ดีอย่างหนึ่งคือเนี่ยฮะ ตรงนี้จะเป็นตัวเฟรมขึ้นมาแล้วก็จะมีบัง เฟรมมานะครับผมบังเฟรมขึ้นมาปิดค่อนข้างมิดชิดนะครับ มันทำให้แบบเวลาเราขี่แล้ว ขามันไม่ร้อนนะครับคนขี่ สี่สูบนี่ค่อนข้างที่จะ เจอปัญหานี้บ่อยนะครับผมปัญหา เฟรมร้อนเนี่ยฮะ ไอตัวเนี้ยขี่ไปนานๆเนี่ยมันโอ้โห ต้องบอกว่าร้อนจริงๆนะครับผมร้อนจริงๆต้องหาพวกครอบเฟรมคาร์บอนมาใส่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคันนี้ยังไม่มีคือ ระบบ quickshift นะครับผม ซึ่ง Honda เขาก็ น่าจะแถมมันสักนิดหนึ่งนะครับผม ก็เห็นบอกว่ารถล็อตแรกเนี่ยถ้าซื้อมาเนี่ยเขาจะแถมแพ็กเกจ quickshift ต้องซื้อเพิ่มนะครับแต่ก็อาจจะได้ในราคาที่ถูกลง นะครับผมแต่สายสนามมันก็ต้องมีนะ ผมว่ามันต้องมี แล้วก็โช้คนะครับผมเป็นโช้ค sub tank เหมือนกันนะครับผม sub tank นะครับ เอ๊ะ ก็ รอบๆแล้วพนักงานไม่อยู่ ขอเปิดกุญแจเบิ่งนี้ ปั๊บ โอ้โหแค่เปิดนี่ก็หล่อแล้วนะครับจอเป็นจอ Full LCD นะครับผม เป็นจอ Full LCD นะครับ ก็ถามว่า จอสีนะครับ สวยงามนะครับผม สวยงามจริงอันนี้ก็จะมีบอกเตือน น้ำมันนะครับผมน้ำมันใกล้จะหมด <laughs> โลก็คงไม่เติมเต็มหรอกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองกดดู มันมีอะไรให้เราเล่นบ้างเนี่ย ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีแค่สวิตช์สตาร์ทแล้วก็ดับเครื่องนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น เนี่ย อันนี้ก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่แล้วก็โหมด แล้วก็ select ไฟสูงไฟต่ำ แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ในส่วนของแล็บนะครับ เรากดอะไรได้มั่งเนี่ย อ๋อพอเรากดแล็บนี่ก็คือ เป็นตัวจับเวลาต่อรอบนะครับผม โอเคหยุดก่อน เฮ้ยหยุดไงวะเนี่ย อ๋อกดค้างไว้แล้วก็หยุดนะครับผม แล้วเคลียร์แล็บไงเนี่ย นี่หลับ19นะครับผม อ๋อพอกดค้างก็จะเป็น โอ้ปรับโหมดได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมอันนี้คือโหมด1โหมด2โหมด3นะครับผม ก็เป็นรถโฉมใหม่มันก็ต้องมีอะไรที่มันดีกว่าชาวบ้านเขาเนาะ นะครับผมก็มี3โหมดนะครับผม3โหมดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราลองเล่นดูกัน อ๋อ user 1 1 1 user 2อ๋อโหมด3โอ้โหไม่ไหวอ่ะมันถ้ามีเวลาว่างนี่ผมก็จะน่าจะนั่งเล่นทั้งวันนะครับผม นะฮะ โหมด1นี่ก็น่าจะแรงสุดแล้วมั้ง ดูจาก power นะครับโหมด2โหมด3แล้วก็มี user 1ครับผมก็คือ น่าจะปล่อยเต็มมั้ยเนี่ย ก็มี power นะครับผม traction control wheelie control engine brake ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ4ตัวเนี่ยเพราะรู้สึกคันนี้จะได้มาเป็น IMU แบบ5แกนนะครับผม IMU 5แกน ปรับได้ค่อนข้างละเอียดนะครับผม อ๋อพอกดปุ่มหมุนนี่ก็จะเป็นแบบเลื่อนนะครับผม เป็นค่า average ต่างๆนะครับผม อ๋อ โอเค โอเค trip A อ่ะปล่อยไว้เหมือนเดิม แล้วก็ไปในส่วนของโหมด trip A trip B นะครับผม user 1 user 2แต่คือมันก็น่าจะปรับได้เยอะกว่านี้แต่เรา ไม่ยุ่งเขานะไอ้ปรับไว้โหมดเมื่อกี้โหมดอะไรวะโหมด3นะครับผมโหมด3ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เลิกงานผมก็มาเลยนะ เลิกงานก็มาเลย แล้วคือ ตามระเบียบจริงๆก็คือจะต้องใส่ ถุงมือ นะครับผมถุงมือเสื้อแขนยาวรองเท้าผ้าใบกางเกงขายาวนะครับผม ก็คือระบบ safety ก็ต้องเต็มนะครับผมเขาถึงจะให้เรา ได้ลอง test นะครับผม แล้วก็นี่ฮะพี่ใหญ่ของงานครับ เป็นโฉม CBR 1000 Double R R นะครับผมแถม R Type มาอีกตัวหนึ่ง
น้องเตรียมตัวเลยนะรอบต่อไปครับ
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวเตรียมตัวใส่อุปกรณ์เลยครับ
โอเคครับก็น่าจะถึงคิวของผมแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็เจ้าหน้าที่เขานะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่า ขับขี่แล้วเป็นไงเดี๋ยวมาเล่าสู่ฟังพอดีไม่ได้ติดหมวกมานะครับโอเคครับ ก็เตรียมตัวเรียบร้อยครับเราไม่มีเสื้อมาเขาก็มีเสื้อให้ยืมนะครับ เสื้อแขนยาวก็ตามระเบียบนะครับผมแล้วก็ถุงมือฮะเขามีถุงมือให้ นะฮะดูถุงมือแล้วกัน โอ้โหมันถุงมือเกี่ยวหญ้าชัดๆเลยแต่เราก็พลาดเองนะครับผมไม่ได้เตรียมมาเพราะว่าผมก็เพิ่งเลิกงานมานะครับอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ก็พี่ๆทีมงานนะครับ นี่อันนี้เดี๋ยวเราลองคันนี้เลยดีกว่า เป็น CBR 1000 Double RR นะครับผมเดี๋ยวเราลองขี่คันนี้ดู นะครับผม ก็ครับผมหลังจากที่ได้ไปลอง CBR 1000 Double RR มานะครับผมก็ รู้สึกแหมค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับผม มิติรถกับท่านั่งท่าขับขี่นี่รู้สึกว่าจะ ออกแบบมาได้เหมาะกับสรีระนะครับผมสำหรับคนขายาวขาสั้นขี่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเดินเข้ามา ในศูนย์ โชว์รูมของ Honda Big Wing ดูนะครับผม อย่าพูดดังว่าเราขี่คาวานะครับผมเดี๋ยว นะ <laughs> นี่ฮะตัวนี้ก็เป็น CBR 1000 Double RR นะครับผม ตัวนี้จะเป็นโฉม standard นะครับผมก็คือไม่ใช่ตัวท็อป นะครับผม ก็สังเกตได้อันนี้รู้สึกจะไม่มี Quick Shift ให้นะครับผม ก็ไม่มี Quick Shift ให้ แล้วก็ ผมว่าค่อนข้างที่จะตัด option ไปค่อนข้างเยอะนะครับ ท่อยังได้เป็นของ Akrapovic อยู่นะครับผม ชุดท่อชุดเดียวกันแต่สังเกตที่โช้คหน้านะครับผมโช้คหน้านี่ก็จะเป็นตัวเดียวกับน่าจะเป็นกับโฉมก่อนนะ น่าเป็นตัวเดียวกับโฉมก่อน ก็คือโฉมที่ก่อนหน้านี้ เป็นโช้คธรรมดายังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับผมส่วนกุญแจได้เป็น keyless เหมือนกันนะครับ แม่แต่สีดำนี่มันก็ดุดีนะ อ๋อเอ้ยเขาให้โอ้ อ๋อนี่ไง ได้อยู่นะครับผม ก็คือเป็น winglet ติดกับ fairing เลยนะครับเหมือนตัวน้องของเขาคือ CBR 600 RR นะครับนี่ นี่ฮะ ถ้าเป็นสีไตตัวเนี้ยคือ จะรู้เลยว่าเป็นตัวท็อป นะครับผมของ CBR เนี่ยฮะเขียนว่า CBR 1233 R SP นะครับ ก็โช้คก็จะได้เป็นของ Öhlins นะครับผม โช้คหน้าเป็น Öhlins มาจากโรงงานนะครับผม ไม่แค่ชุดโช้คนี่ก็อลังการแล้วนะครับ ชุดโช้คนี่ก็อลังการแล้วนะครับ มันช่างหล่อเสียเหลือเกินนะครับ ชุดคอท่อนะครับผม อันนี้น่าจะเป็น full ไทเทเนียมนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีหม้อพักหรือเปล่าแต่เสียงตอนขี่นี่ คือจะบอกว่าเห็นท่อยาวๆอย่างเงี้ยมันไม่เงียบนะ ตอนเปิดมาเนี่ยโอ้โหเสียงนี่โหดโหดมากๆนะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนท่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะได้มาพร้อมกับ เนี่ยฮะ quickshift นะครับผมเป็น quickshift ที่ up down นะครับผม up down นะครับ อยากได้เด้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่ ถูกหวยวันนี้น่าจะโดนสักคันนะครับ อันนี้ก็เป็น600 double R นะครับผม นะฮะก็ สภาพภายในก็กว้างขวางครับ มีรถหลายรุ่นหลายโมเดล ให้เราชมเลือกดูพร้อมอุปกรณ์ Riding Gear ก็มี นะครับ เนี่ยฮะอุปกรณ์ Riding Gear แล้วถ้าเข้ามาในนี้ จะสะดุดตา คันนี้เลยฮะ เป็น Honda RC 213V S นะครับผม ก็เป็นรถที่ทาง Honda เขาออกแบบ มาแค่ ตามรหัสรุ่นนะครับผมก็คือ213คัน นะครับก็คือทั่วโลกเนี่ยฮะ อันนี้จะบอกเลยว่า serial number 168 ซึ่งก็คือคันที่168 ใน213 คันนะครับผมก็มีลายเซ็นอะไรให้ซึ่งตอนขายเขาน่าจะมีอะไรให้ดีกว่านี้ นะครับ เป็นรถที่เป็นโมเดล ออกแบบมาจากรถแข่งของ Marc Marquez นะครับผม RC 213V ที่ใช้ใน MotoGP นะครับผม ก็คือใส่ เทคโนโลยีแบบจัดเต็มมาเลยนะ ไอ้คันนี้ก็ไม่น่าจะมีกุญแจมั้งเนี่ย โอ้โห ก็ คันละ8 ล้าน นะครับตอนเปิดตัวตอนนี้ผมไม่รู้นะราคามันขึ้นไปเท่าไหร่ แม่แต่โช้คนี่ก็ อลังการแล้ว Öhlins นะครับผมเป็น FGR หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ ก็แค่ชุดหน้านี่ก็ น่าจะซื้อ ZX6 เราได้คันหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โหเนี่ยฮะ ในส่วนของสวิงอาร์ม นี่ฮะออกแบบตามแบบรถแข่งเลยนะครับ เป็นสวิงอาร์มหัวกลับนะครับผมก็คือเป็นทรงคว่ำลงมันจะไม่เหมือนแบบสวิงอาร์มทั่วไปที่มันจะโค้งขึ้นมาอย่างนี้ นะครับผมวัสดุก็น่าเป็น pure carbon ทั้งหมดทั้งคันนะครับผม แต่ส่วนใหญ่รถพวกนี้ถ้าซื้อไปนี่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยขี่กันหรอกนะครับ จะเป็นรถซื้อเก็บซะมากกว่านะครับ ซึ่งรถรุ่นเนี้ยแบบเนี้ย limited edition อย่างเงี้ยคือราคามันแพงก็จริงแต่ตอนที่ เก็บอะราคามันจะยิ่งเพิ่มนะครับผมเพราะมันหาไม่ได้มันหาซื้อไม่ได้อีกแล้ว แล้วเนี่ยฮะ ชุดท่อไอเสีย ถ้าใครดู MotoGP เป็นแฟน MotoGP จะรู้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเนี่ยฮะ ท่อหนึ่งอยู่บนและอีกท่อหนึ่งอยู่ข้างล่าง นะครับ โอ้โหสวยจัง ถูกหวยนี่ก็รางวัลที่หนึ่งก็ยังไม่พอซื้อนะครับผม <laughs> ต้องถูกสักชุดหนึ่ง แต่ก็นะเอาเงิน8 ล้านมาลงกับมอไซค์นี่ก็ ที่บ้านรู้นี่ด่าแน่ๆนะครับก็สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ Honda นะครับผม ก็มีตั้งแต่รถเล็กยันถึงรถใหญ่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกัน อันนี้ก็ชาวแก๊งของเรา เป็นไงบ้างครับลูกพี่
ไอช่วงล่างไอช่วงล่างนิ่มมากอะเวลาเมื่อกี้ มันจะมีคอสะพานอยู่ใช่ไหม แล้วทีนี้
ต้อง
ถนนมันไม่เสมอกันอ่ะ ไอโช้คเนี่ยแม่งตอบรับโคตรดีอ่ะ
เหรอ
แบบนิ่มไปเลยต่างกับ600ถ้า 600มันจะตัก
อ๋อคือ
ให้มือเลยแต่ว่าตัวพันเนี่ยนิ่งกิ๊บไปเลย
อ๋อ ก็คือช่วงล่างมันดีกว่าใช่ไหม
นิ่งไปเลย ใช่มันดีกว่าช่วงล่างตัวพันมันดีกว่า
นะ
ถ้าสมมติจบไม่น่าทำไมเขาถึงจบตัวพันที่เป็นโช้คไฟฟ้ากัน
ก็ราคาก็เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะ
ก็ล้านกว่า
<laughs>
พอกับอาวันน่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยว นี่แหละ ถูกหวยเนี่ยจัดแน่ๆพรุ่งนี้
ทิป เตะโคตรมันอ่ะ ทิปอัพดาวเตะมันมาก
เช็ค
หมดเลข8เล่นอีกแล้ว
กี่ไปกี่รอบ
อะไรครับ
ได้เล่นรอบเท่าไหร่เมื่อกี้
เมื่อกี้ผมซัดมา10,000 รอบ
หมื่นเลยเหรอ
หมื่นรอบผมใช้แค่เกียร์1กับเกียร์2แค่นั้นเอง
<laughs> คือ
มันหมดแล้วอ่ะคือแป๊บเดียวหมด
ถนนมันนะแล้วรถเยอะเยอะด้วยนะ
ใช่รถเยอะด้วย
ก็ไม่ขี่นำมาแชลด้วย
แต่ ว่าถ้าว่าลากรอบในสนามนี่คงจะมันอ่ะ
แล้วเสียงเป็นไงมั่ง
แบบผมว่า
ลั่นไหมลั่นไหมแต่ผมว่าท่อมันสูงมันจะมาลั่นอยู่ข้างหูนี่นะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ว่าแต่เสียงผมว่ามันก็ไม่เบานะ
แต่ว่ารู้สึกร้อนก็ร้อน
ธรรมดาตัวพัน
โคตรร้อน
เห็นไฟเลี้ยวผมเปิดใช่ไหม
ใช่
หรือว่าผมเร่ง เห็นเราดูว่าเปิดแน่ขึ้นสะพานแน่เดี๋ยวลงไปตาม เดี๋ยวลงมาทัน
เดี๋ยวผมกลับมาทัน ไม่วิ่งกำลัง
แรกไฟเลี้ยวผมปิดแล้วมันค้างมันถุงมือมันไม่ขนาดไง
อ๋อ
อ๋อ
กำลังเตะกำลังเตะกิ๊บมันเลยพี่
อ๋อนี่เขามีโช้คไฟฟ้ามาให้ด้วยนี่ไอ้กันสะบัดไฟฟ้าใช่ไหมข้างในอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับการสะบัดไฟฟ้าพี่ ตัวพันก็ให้การสะบัดไฟฟ้ามาอยู่แล้วพี่
อ๋อ นะก็
ตัวพันแคสแบบเนี้ย
ให้บางตัวนะ แล้วก็อันนี้สวิตช์นะครับผม เปิดปิดเอ้ยนี่ อ๋อถ้าปิดอย่างนี้ก็คือดับ เป็นรถที่ไม่มีกุญแจนะครับผม ก็คือถ้าไม่อยู่ใกล้นี่คือจะ เปิดไม่ได้นะครับก็คือก็ต้องเป็นเจ้าของรถนะเนาะ <laughs> มีกุญแจนะครับผมก็เนี่ยสวิตช์อยู่ตรงนี้ฮะ 1000 R นะครับผม แต่ผมก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปมันเนี่ย <laughs> นี่ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ ไม่ธรรมดาเลย นะครับวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่อง J_T SuperBike เรา นะครับผมเดี๋ยวจะทยอยทำคลิปออกมานะครับ สวัสดีครับ